ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีก AutoReview ช่องที่รวบรวมรีวิวรถยนต์สุดล้ำ นวัตกรรมล้ำสมัยและดีไซน์ระดับไฮเอนด์สำหรับคลิปนี้เราจะพาไปรู้จักกับสุดยอดยานยนต์แห่งอนาคตที่รวมเอาความหรูหรา ความแรงและเทคโนโลยีระดับโลกเข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Ferrari Motorhome รถบ้านจากค่ายมะลำพองที่พลิกโฉมวงการรถบ้านอย่างสมบูรณ์ ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่รถบ้านธรรมดา เพราะ Ferrari Motorhome รุ่นนี้มาพร้อมเส้นสายการออกแบบที่เฉียบคม ตัวถังใช้วัสดุไฟเบอร์คาร์บอนผสมอลูมิเนียมน้ำหนักเบา เพิ่มความแข็งแกร่งและลดน้ำหนักของตัวรถ รูปลักษณ์โดดเด่นตั้งแต่ไฟหน้าเลดแบบแมทริกลากยาวจนถึงท้ายรถด้านข้างมีช่องระบายอากาศสไตล์ซูเปอร์คาร์ และยังมีระบบช่วงล่างแบบ active ที่ปรับระดับได้อัตโนมัติตามสภาพถนน ขุมพลังของรถคันนี้คือขุมพลังแห่งอนาคตที่รวมเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Plug-in Hybrid ให้กำลังรวมสูงสุดถึง เก้าร้อย แรงม้าอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง ห้าจุดห้า วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถในขนาดและน้ำหนักระดับนี้ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัจฉริยะสามารถกระจายแรงบิดได้แบบเรียลไทม์ให้การควบคุมที่แม่นยำแม้ขับในเส้นทางคดเคี้ยวหรือบนถนนเปียก เมื่อเข้ามาภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราแบบสุดขีด พื้นที่ภายในแบ่งเป็น สาม โซนหลักคือห้องคนขับโซนอยู่อาศัยและเรานอ เทคโนโลยีทุกส่วนออกแบบด้วยวัสดุระดับพรีเมียมทั้งหนังแท้อิตาลี อัลคันทาราคาร์บอนไฟเบอร์ และอลูมิเนียมขัดเงาเบาะที่นั่งสามารถปรับอุณหภูมิได้ และยังมีระบบนวดในตัว ห้องนั่งเล่นกว้างขวางตกแต่งด้วยไฟเลดที่ปรับสีได้ตามอารมณ์พร้อมโต๊ะรับประทานอาหารแบบพับเก็บได้ และโซฟาแบบเอนนอนได้อย่างอิสระ ด้านความบันเทิงมีหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกสิบ นิ้วระบบเสียงจาก Bang and Olufsen และระบบควบคุมอัจฉริยะ Ferrari Smart Hub ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงหรือท่าทาง ห้องครัวครบครันด้วยเตา induction ตู้เย็นอัจฉริยะเตาไมโครเวฟแบบบลมร้อนในตัวและตู้เก็บของแบบบล็อกอัตโนมัติเพื่อป้องกันของหล่นขณะขับขี่ ยังไม่พอยังมีเครื่องชงกาแฟเอสเปรสโซ่อัตโนมัติแบบ built-in เพื่อเติมเต็มประสบการณ์สไตล์อิตาเลียนทุกการเดินทาง ห้องนอนด้านหลังมาพร้อมเตียงขนาด king size พร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิผ้าม่านไฟฟ้าแบบปรับความทึบแสงได้ และเพดานที่สามารถเปลี่ยนเป็นท้องฟ้าจำลองยามค่ำคืนได้ด้วยระบบไฟไฟเบอร์ออปติกห้องน้ำภายในมีฝักบัว rain shower กระจกอัจฉริยะพื้นห้องน้ำแบบอุ่นและระบบรีไซเคิลน้ำที่นำเทคโนโลยีจากสนามแข่ง เอฟ หนึ่ง มาใช้ เรื่องเทคโนโลยีไม่เป็นสองรองใครด้วยระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ สี่ สามารถขับเคลื่อนบนทางหลวงได้โดยไม่ต้องควบคุม ระบบ เอ ไอ ที่ชื่อว่า Scuderia Assistant สามารถตรวจสอบสภาพรถพยากรณ์อากาศตรวจสอบเส้นทางและแจ้งเตือนเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างแม่นยำยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของคุณและควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้อย่างสมบูรณ์ ด้านบนหลังคารถติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แบบพิเศษที่พัฒนาจากเทคโนโลยีรถแข่งไฟฟ้า ช่วยชาร์จแบตเตอรี่สำหรับใช้กับระบบภายในรถได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาเชื้อเพลิงทั้งหมด วัสดุที่ใช้ภายในรถล้วนเป็นวัสดุรีไซเคิลหรือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตอกย้ำแนวทางใหม่ของ Ferrari ที่ให้ความสำคัญกับความยั่งยืน ประสบการณ์ขับขี่ของรถคันนี้ให้ความรู้สึกเหมือนขับซูเปอร์คาร์ผสมกับความสะดวกสบายของบ้านเคลื่อนที่ พวงมาลัยตอบสนองฉับไวระบบกันสะเทือนช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้อย่างดีเยี่ยม และมีระบบลดเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบความปลอดภัยล้ำหน้าเช่นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนการชนระบบตรวจจับคนเดินถนน และระบบช่วยจอดอัตโนมัติพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ภายในยังมีหน้าจอควบคุมกลางขนาด สิบหก นิ้วที่สามารถสั่งงานด้วยเสียง ท่าทางหรือระบบสัมผัสโดยเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ส่วนตัวได้ง่าย ผู้โดยสารยังสามารถควบคุมแสงอุณหภูมิและความบันเทิงในแต่ละโซนได้อย่างอิสระผ่านหน้าจอย่อย อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบขยายพื้นที่ Smart Extension Pod ที่สามารถขยายตัวออกจากด้านข้างเมื่อจอด เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้งานได้อีกถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งโซนนี้สามารถปรับเป็นสปาขนาดย่อมหรือฟิตเนสขนาดเล็กได้ตามต้องการ ส่วนท้ายของรถยังมีโรงจอดรถขนาดเล็กสำหรับเก็บ Ferrari เอส เอฟ เก้าสิบ Spider หรือสกูตเตอร์ไฟฟ้าพร้อมทางลาดอัตโนมัติ การเชื่อมต่อก็ล้ำสมัยไม่แพ้กัน ด้วยระบบ ห้าจี อินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมพื้นที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์ และระบบควบคุมรถจากระยะไกลผ่านการเข้ารหัสความปลอดภัยสูง สั่งการผ่านผู้ช่วยอัจฉริยะที่ปรับตามเสียงของผู้ใช้งานแต่ละคนได้แบบเรียลไทม์ Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก คือที่สุดขององค์การรวมความหรูหราพลังงานและความฉลาดไว้ในรถบ้านหนึ่งคัน มันไม่ใช่แค่พาหนะแต่มันคือชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับนักเดินทางที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ความสบายและความเร็วในเวลาเดียวกัน หากคุณเป็นคนที่รักการเดินทางและต้องการสัมผัสโลกใบใหม่อย่างเหนือระดับ Ferrari Motorhome รุ่นนี้คือคำตอบไม่ว่าคุณจะจอดอยู่ที่ภูเขาแอลป์ชายฝั่งอามาฟีหรือเส้นทางทะเลทรายคุณก็จะได้ประสบการณ์ที่ลืมไม่ลงในทุกการเดินทาง ขอบคุณที่รับชมรีวิวรถ Ferrari Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบคลิปนี้และอยากติดตามรีวิวรถยนต์สุดล้ำรุ่นอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามช่องอีก AutoReviews และเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวต่อไปสวัสดีครับ